สีแดง ผ้าถุงนั้นพื้นลากแหง เสื้อแดงเต็มเต็ม ดอกไม้ทั่วภูผา เรียงรอยเป็นมาลาโปรดมารับมาลัยแห่ง ดอกไม้
ครับโครงการนี้เป็นโครงการอะไรครับ
โครงการรณรงค์ตรวจสุขภาพก่อนสมรสครับ
ครับ
รณรงค์ตรวจสุขภาพก่อนสมรส
แล้ววัตถุประสงค์
ก็ป้องกันไม่ให้คู่สมรสที่สร้างครอบครัวใหม่ๆเนี่ย ได้รับเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์โรคตับตับ เอ ตับ บี แล้วก็เป็นการป้องกันโรคเหล่านี้ ติดต่อสู่บุตรหลานของเขาในครอบครัวใหม่
แทนความขอบคุณของพวกเรานะคะทีมงานผู้จัดงานค่ะ เก่งมากเลยนะครับ ถ้าได้รางวัลเรามาแบ่งป้าด้วยบ้างนะ
ร่วมกิจกรรมดีๆ ที่ทางโรงพยาบาลได้จัดขึ้นนะครับ ในนามของกองกำลังแล้วก็ขอขอชื่นชมขอแสดงความยินดีนะครับที่การจัดงานลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ก็ขออำนวยอวยพรให้คณะจัดงานแล้วก็น้องๆที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมี
เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มค่ะ เนื่องจากจำนวนน้องๆนะคะ น้องอาจจะรู้มาว่าวิธีการป้องกันตัวเองไม่ให้ท้อง อะไรบ้างเนาะอ่ะเขียนลงไปนะน้องนะ มีอะไรที่เป็นเครื่องมือในการป้องกันบ้างนะคะ หรือว่าวิธีการไหนในการป้องกันนะตามกันนะคะ ในวันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างทีเดียวที่ทางโรงพยาบาล ในตอนนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งก็จะมีใบงานให้กับน้องๆคนละ
ครับนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดนะครับครึ่งตรงนะครับ อันนี้ผมเนี่ยครับเป็นผม ชี้นะครับก็ยกยกปลายนิดนึงดูว่าเห็นไหม เห็นไหม